ด้านโนของฝั่งซ้ายอย่างครับชูกุชิออกไปได้ยิงแปะไปดอกซ้ายเปิดบัตรมาสปาร์ตัน เลโซเข้ามาขอสับแตกเน้นๆหน่อยหรือเปล่าไม่ได้ฮะ
Were you watching?
ระยะไม่ถึงครับ
That's how it's done.
จิมเป็ดครับผมได้เฟิร์สบัตมา ใส่ที่โซโล่ชินครันย้ำต่อไอ้บลัสผ่านหน้าไปแล้วผม เป็นโคเฟลป่าชินครันแปะมาเดนดีจัดการฆ่าโซโล่ไปฮะอันนั้นชิลิงทันมาเต็มเลยนะ เดินซอยออกครับไอเอล อิลูมิเนตเวฟไอบลัสยังอัดไว้ต่อที่ไอเอล ไอเอลทีมอยู่ไม่รอดผมตัวแตกแล้วฮะสกอร์เป็นศูนย์สี่ครับ ฝั่งด้านสปาร์ตันโอบล้อมเข้ามาฮะ จับยกแล้วก็ไอบลัสลงเน้นๆเลยครับก็เป้สกิลไป เป็นเดดพอลส์ เดินก็ไม่เดินครับเลโซตายผมโกชาไม่พ้นเงื้อมือเดนดีอยู่ดีครับ มาเคลิงครับผมตัดกระเรียบไปได้ผมเรื่องของบีเวอร์ บีเวอร์โดนจับยกมาเรียบร้อยไปฮะ ไล่บีมา หมดยับต่อยที่โหซัดไปก่อนตายโซโล่ครับ เอาละครับตอนนี้ทีมเป็ดก็เริ่มหมดมาย้ำๆมาด้านพิสแบ็กเริ่มเหิมเกริมมาชุดใหญ่ วิวโอวิปขึงไว้ไอ้พลาลงย้ำต่ออันเตะสับมาไม่แตกผมสับตาต้นรอดไม่ได้ฮะ ไอเดียผมแปลงกล่องเพิ่มเติมมาเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ นาสโกเดินไว้ย้ำต่ออีกที บอลติแคลนลงมาครับผมจิ้มใส่เรื่องของความไปเกาะ โดนดีดิสไปครับผมสปอนบัคเคิล โรลลิ่งทันเดอร์ชนเข้าย้ำต่ออีกที โนวันครับผมจะโยกหลบได้เปล่านี่นาสโกหนึ่งเทสโลไว้โซโล่ตายผมกิลลิสปีของ เอ็กซ์คาลิเบอร์ครับ แล้วตอนนี้อันติมาได้เปล่าไม่ได้ผมเลยโซใช้ไปแล้ว โกชราวเปิดหนึ่งไว้ชิคุชิเปิดย้ำลงต่อ และลีมานาให้ด้านเอ็กซ์คาลิเบอร์ครับ เอ็กซ์คาลิเบอร์ถอยออกไม่ได้ ฝั่งนี้ก็ทำแบบย้อนกลับมาซายัก ดูบิกครับผมก็เป้ชูกุชิมาผมไล่ไถใส่นั่นเนโค เข้ามาเนี่ยผมใส่หนักจิ้มเข้าไปเลสลู
Were you watching?
ชั่นตายฮะ
That's how it's done.
สาดกระสุนมาผมแฟลกกันนอน ฝั่งนี้เข้ามาลึกแล้วอินฟิเนตเวฟเต็มหลังนั่นซาอยากรั่วสปาร์ตันก็ไล่ตามผมสะบัดขนไปแล้วหวดตายเลยครับยอดเมเนติ้งครับของนั่นเอ็กคาลิเบอร์ฮะ ทีมไปเดินสกายลาครับเรียบร้อยของสกายลาตาย ใส่นิครับมา พอดาวลงมาต่อจังหวะนี้ครับ วีโอวิปขึงไว้สี่ครับผมแล้วไปดิ้งไลท์ผลักรอบทิศทางไปสไลด์ออกได้หมดเดนดีตายหมดสือเดนโนวันก็ไม่รอดผมเจอเอ็กคาลิเบอร์หวดไปฮะเอ็กคาลิเบอร์หวดย้ำต่อดับเบิลคิวครับผมเลสลูชัน เลโซไงต่อเปิดโกชาได้แต่คูดาววาร์ปเลยครับผม คูดาววาร์ปอีกสองสองวิ สองวิได้เปล่า วาร์ปไม่เลโซวาร์ปไม่ได้ผมหวดแรงจัดผมสแต็กทางด้านโลของฝั่ง บอลผ่านมาแรงมากผมที่มันคิวของเอ็กคาลิเบอร์ฮะ เข้ามาเจ็บใส่ยัดต่อไปครับผมสมาร์ทตายผมโนวันไดเข้ามานะเต็มเต็ม บอลบังเกิลไปจิ้มย้ำกันต่อไอ้ปลาสาดเข้ามาผมโรลลิ่งเดอร์สุดไฟที่ได้ของเนโคโพสเนโคโพสโดนยับยับเนโคโพสตายครับผมสกายลักบทไม่ยั้งเลย แต่โดนเดือดครับ แล้วก็ซอนบังเกิลเจมาต่อเปิดพีคบีไปคอดาวเสริมเมื่อกี้ผมยิงบทด้านหลังด้านบิสแบ็กบิสแบ็กตายครับ นี่บิวคุณคุณนะเนี่ยเป็น ไจโรคอปเตอร์นี่เซลเบตครับหมดมานาหมดจับยกไปเทเลกันเซบอกช่วยเซฟได้ดีไว้ได้ว่าสปาร์ตันและนี่ครับชิวแคลสเปิดที่ซายัก สนิแคปครับผมใส่นักย้ำต่อโนวันจิ้มมาหนึ่งทีสองทีใส่เลือดสกายลาเรียบร้อยหมดดับเบิลคิวนั่นโนวัน ทีไปฮะจิ้มย้ำต่อบทนี้ว่าไงผม บี เค บี มาล็อกเก็ตโบราณครับผมทางด้าน ที เอลจิ้มเดนดีตายไปฮะ ฝั่งด้านหลังนี้ครับสปาร์ตันก็ไม่รอไอเอาค่าทิ้งเอ็กคอนโบโดนไล่ผมจิ้มตามหลังชูกุชิผ่านเข้ามาเรือบอลเดลต้าโดนคลับซิเนต ยิงย้ำมาต่อไปยังไล่พังอีกที เก็บได้โดนของบาร์ตี้โหลด อันติมารอสับแตกลงไปโฟยดันช้าไปหน่อยหรือเปล่าไอวีเวอร์ครับ เป็น เอ ซี ก่อนครับแอสเซอร์คิวลัสจะได้ กันทางฝั่งเทมพลาผมเทมพลาจะเป็นมังกี้คิงบาร์ครับเอาไว้จิ้มนะ ตีแม่นกันสักหน่อยวาร์ปกลับเลยครับเดนสโลสโลตายไปก่อนฮะ เอามาย้ำต่ออีกทีผม จับดึงช่วงกันไว้ฮะ กลิมเมอร์เครื่องไปก่อนโรลลิ่งทันเดอร์จ่ายไปแล้วด้วยครับสกายร้านเมด นั่นล้วงแล้วแนวหลังไปครับทางฝั่งวีเวอร์ซายักชูกุชิออกไปได้โดนชิมคลัตสะดุดไว้นิดหนึ่งอ้าวสตันลูมออินไปใส่ได้ในคลับบีกบีเปิดมาไล่ตามย้ำต่อตีวิววิปทิ้งไปก่อนครับทางด้านโอของฝั่งนี้ไอซ์บลาสถึงเครื่องไป เหมือนทางด้านโอของ เอ็กคาลิบอลยืนไหวหรือเปล่าจับยกเทเลคานิซิสออกมาได้ผมตัวแตกครับผมเทมพลาฮะเสียนั้นเอจิสไปก่อนครับโซนโคพุ่งถอยไปครับผมทางด้านสกายรักสตันไปปฏิคลาสคูณสามผมอันติสับแตกผมเจ็ดสิบวินาทีอันติสับแตกคืนเหมือนกันผมถึงด้านลูบิกโอ้มือเร็วจัดครับสปาร์ตันสปาร์ตันวาร์ปกลับไปได้ผม สอนบัคเข้าไปผม ฟาร์นันโนวันนี่ก็จิ้มเลยบอลเดลต้าตายผมไล่ต่อที่เอ็กคาลิเบอร์ฮะสตันไป ลงล็อกดาวไว้ตีหน้าอย่างเดียวผมโรลลิ่งเดินมาเปิดพีครีไปอันติสับแตกไปแล้วผมค่ายากครับต้องเนโคสับ วันนี้ทำแลบจอออกมาสปาร์ตันเจอเซนิแคปครับ เรนโบว์ฉีดไปที่ซายอยากอันติสับเลือดซายอยากตายผมเจ็ดสิบวินาทีฮะ ซื้อเกิดได้ผมเทเลกันในซีจับยกไป ก๊อปปี้รีเฟลคชั่นผมตัวปวดครับทางด้านลูบิกลูบิกไงต่อเรียบร้อยผมเจอจิ้มครับ หายเข้าไปไส้ไหลเลยฮะ
Dire are scanning for enemies.
จิ้มใส่เข้าไว้ที่เรือบอยผมเรียบร้อยโชว์มาแบบรวดเร็วครับอีกครั้งครับเกียร์เนเกีย ด้านนี้ผมไส้อยากตายครับ เจอจับยกแล้วไอบลาส โฉบเข้ามาจิ้มเลียงสองผมเกือบเป็นลมคู่ฮะเลอบอลเลอร์สปาร์ตัน เอคาลิเบอร์ไถเข้ามา สะบัดขนไปก่อนแล้วก็ถอย
Tower full?
เอเลกันซีจับยกดึงกลับไปครับผม ดิสอาร์มใส่หนักไปที่นันเทมล่าฮะโรลลิ่งทันเดอร์จับม้วนไปกรอจิ้มยิบยับไป ลานี้โนวัน ในทางด้านของเฟสยัดกันต่ออีกทีอันติสับมาเน้นๆผมเอ็กคาลิเบอร์ตายผมส่วนโนวันจะรอดเปล่าไม่รอดครับผมเกิดขึ้นไปเจอด้านเอจิสครับซื้อเกิดมาผมเอ็กคาลิเบอร์สกายล่างจะมีทรายยัดลงต่ออีกทีจิ้มเข้าไปเปิดเนนูริฟายอัดไปที่สปาร์ตันสปอนบัคเกอร์จิ้มไปที่อาร์มยับยับใส่หนักต่อบีเคบีเปิดสวนมาเลยครับผมยิงกดยับยับยิงกดยับยับผมทางด้านของเอ็กคาลิเบอร์เจอสับลงไปต่อสับแตกหรือเปล่าไม่แตกผมตามย้ำต่อได้ผมเอ็กคาลิเบอร์ได้แบ็กไปฮะ จี จี ครับเอ็กคาลิเบอร์สู้ไม่ไหวแล้วผมมันคลาสคูณสามดอกเนี่ยผมจิ้มหน้าไปสกายลาร์กไปอีกศพหนึ่งฮะ สองศูนย์ครับเบอร์เดอร์โปรไม่มีเกมสามฮะ ยี่สิบต่อยี่สิบครับผม